ถิ่นเมืองเก่า เขาคลังนอก ศิลปะล้ำค่า พัฒนาก้าวไกล ใส่ใจสิ่งแวดล้อม พร้อมน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันนางสาวกมลบุญเล็ก มาจากโรงเรียนเมืองศรีเทพ เขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบูรณ์ ดิฉันจะมาเล่าเรื่องราวศรีเทพ เมืองโบราณแห่งความรุ่งเรือง ตั้งอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นศูนย์กลางวัฒนธรรมสำคัญของภูมิภาคมาอย่างยาวนานกว่า หนึ่งพัน ปี เมืองศรีเทพเจริญรุ่งเรืองตั้งแต่สมัยธราวดีถึงยุคขอม มีการวางผังเมืองอย่างเป็นระบบ มีคูน้ำ คันดิน และโบราณสถานนับร้อยแห่ง ชาวศรีเทพนับถือศาสนาฮินดูและพุทธ มีพระโพธิสัตว์ศิวะ และพระวิษณุปรากฏอยู่ในงานประติมากรรมอย่างน่าอัศจรรย์ สะท้อนถึงการเชื่อมโยงวัฒนธรรมอินเดีย ขอม และภูมิปัญญาท้องถิ่นของศรีเทพที่โดดเด่นในยุคนั้น ทั้งงานเครื่องปั้นดินเผาลายเชือก งานตีเหล็ก การก่อสร้างอิฐศิลา การทอผ้าแบบพื้นบ้าน ล้วนสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น ศิลปะของศรีเทพเปี่ยมด้วยเอกลักษณ์ บ่งบอกถึงฝีมือและความศรัทธาของผู้สร้างในยุคนั้นด้วยค่ะ และในปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะคะ ศรีเทพได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโก เป็นหลักฐานยืนยันนะคะว่าเป็นความยิ่งใหญ่ที่สุดของชาวศรีเทพ และคุณค่าของวัฒนธรรมไทยในสายตาชาวโลกจากอดีตสู่ปัจจุบัน ศรีเทพไม่ใช่แค่เมืองโบราณ แต่คือรากเหง้าเล่าขาน ภาพวันวานที่ภาคภูมิใจ ที่ยังคงมีลมหายใจให้ลูกหลานชาวศรีเทพทุกคนสืบไป ขอบคุณค่ะ